สบายดีเนี่ยเช้าๆพี่น้องตื่นขึมามา้นมาเมื่อกี้เ้าก็จะไปหานุ่งเข้านุ่งน้ำก้อนนะสบายดีทุกคนเด้อไปเดี๋ยวเ้างสไปช่วยเข้าก่อนเพราะว่า 1, 8, นิ้วไวแต่สามนี่เลยพี่ส,สุกแล้วน้องพี่น้องนิ่วไวแต่สาแล้ว เชานี้เฮากว่าชีนปลาดุกต้มน้ำปลานนะพี่น้องไม่ได้กินดนลแล้วล ให้เขาใจพีดนีงนะใจพีดนั่นใจพีดยังนะใจพีดดู แล้วจะทำาให้มาล้างปลาดุกปลาดูกน่ากินเสีมาเลยค บอกว่าเมื่อมือคุ ลืมมาทองต,ตน้นี่น้โหนี่ปลาเขาจะเุ้ยเลย <c oughs> สุดนี้ค่อย็เค้เฮ็แต่พีน้องกเ้อแต่เอาเอลาหนังปลา หลงแห้งลายพเปิดมาเลยมันคือนี่ก็คิดว่าอนอื้อเพลดพลินเด็กเลยว่าหข่พ่งตู้เย็นผัเห็ปลาดเรื่อแว่าโอเคเพนำปลาดุต้มนำปลาเดกกินนินิดเพราะว่าไปดิพิ่นแล้วมากัแซ่บี หอหลายพวกเมื่อประดูข้อามปกระดิ่แล้วกมาล้างพักง่าต่างเนีเอาไว้เอาไว้เสร้ม แลเ้เซอพีกีกันนึงทรสร้สางมนัน,นหวานก็คงว่าพีกนี้มันจะบุกเพนะคูกไ

มือก้ข้ามืูซิคเกอร์นาคเกอร์เมืออื่นตัวบ้านอาทิตย์แด้ละอื่นน้องเป็รลมิคเกอร์มที่ไหนน่าังเือเบิรว่าเไหมว่นนี้ผัวยังหลาไม่ีมเดียวค่เจืออย่หลเยที่บ้านสัแกจอ่อนอ่ 我们。<Thank> ดี่เลยนมากที่การต้มน้ำปราดุกต้มน้ำปลาแดดนัลพ่นอนมากที่การกระจายหรือเปนดินเห็ดกินนีกระเซ็นอืมบอามาเซ็นมาเปิดมาฝากให้ยย่างเดียวเนี้ยซากด 应该。 น้องปลาดุกต้มน้ำปลาแดงแป้ไปกินเผาแซ่บๆเหมือนกันก่อนสิไปกินข้าวเข้ามาบิดเคือก้นไปกินข้าวแล้วห้องฉีดติดตาเพราะว่าผู้สาวนี่ค่อยอาบน้ำค่อยได้ซักตังนะมาบิดใบน,น,น,น้ำเล้าบิดก้อนเรียวน้ำเข้าไปน้ำเคืองก็มันจะได้สุดเลนะล่าเคืองน้ำมักซักมือนะแล้วนะกระหอนคือพี่เพื่อการเคืองปั้นแต่ว่าห้ามไม่ได้ปั้น đi vào kết thế tác cho cả nhá. Thế nên là sao không ข้าวก็มัน,นมามา่มาพี่น้องกินข้าวนกันมันนี้แกกินปลาดุกต้มน้ำปลาแดกนกกาเนาะพี่น้องแซบ่บๆมี there, แต่นี่แหละแล้วลองชิมมันก็นะรสชามันจะเอามาเป็นเนื้อเลือดแคร์มน,น้อง กลิ่นหอมน้ำปลาแร่ใช่ไหม,มความโน่วของปลาแร่เราไระเฮ็ดตังนะี้แต่้าดเลยเยอะแบ่บเสีปลาสดๆมาลวกระเฮ็ดเลยเอาค่อยค่อยซื้อปลาที่แบบเขาโคแล้ว,แล,วแล้วที่มันตายแล้วนะไม่ได้เป็นปลาสดๆเขามาแซ่ต้เย็นไว้ก็ได้ลายมือเลยนะ ถ้าให้ดีอนะ่ะเอาปลาที่สดๆเลยซื้อมาจากตลาดแล้วกินให้กินเลยนะสิแซ่บคนนี้เนาะแต่นี่ก็แซ่บขึ้นเก่าล้วถ้าผู้เลิกมากเผ็ดๆก็สามารถเชิญเมื่อกีผงลงไปนะ่นี่ได้อีกแบี๋ยวกินข้าแว,แล,วาาแล้วแล้วก็สิไป็นตะเคิร์นตะเคิร์นแล้วแล้วอะ เฮ็ดงานคือเก้ามันจะเฮ็ดงานมือสุดทนะ้า้แวละเพราะวันอื่น,านบางทอเขาคิอหยุดตอนเชา้าเราไปเยอะยึกินข้าวปลเลิศแหละปุ่นตอนเทงบุเยอะเข้าพียงอิม่มนะไปตากเครื่องก่อนนะ ก็ต้าเกินเคินไปทีต้าไ,ไปหลังหอนี่แหละเพราะว่าแก้วถุตัวถึนฟ้าครฝนใหมเล่านี่กะมันสูมหรือว่ค่อยต่้ <laughs> ชีวิตในี่แต่ละมกับบุมีเปลระลายพี่น้องเอ้ติดมาให็นาอยู่นกินแต่ห้งานเือเงากับซีซาร์รากาต่าคู่มือเพราะว่าอาทิตย์น่าจะได้อยู่ได้พักผ่อนได้เต็มทีนะกเรงขอซับคู่มือคือมันกับบล,ลา เวลาเห็นเอ่อเงียบๆก็คิดค้านคิดตามคิดตามสักแล้วแล้วพี่น้องตอนนี้เท่ากับต้าคืนเร็วเลวป่ะอันนี้ค่อยสิไปติมวไปเฮ็งเงเงงดงานคนเริ่มมือนี้ก่ะพ่อสามีก่อนบายบายสบายดีทุกทคนเด้อบายบาย